ผมมีนิดเดียวฮะเพื่อให้ข้อเท็จจริงตรงกันนะครับคือท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ย ให้ข้อมูลไม่ตรงความเป็นจริงฮะ ดา ดอปิโดอยู่ในบัญชีรายชื่อนี้นะครับตามมติครมหกสิบเจ็ดรายชื่อรัฐมนตรีไปดูนะฮะ อันนี้ชัดเจนนะครับ อย่าบิดเบือนนะครับอยู่ในนี้ลำดับที่ ลำดับที่สามสิบสาม นางสาวดารณี ชาญเชิงศิลปกุล ถ้าบอกว่าจะตกมันอยู่ตรงกลางเลยฮะ สามสิบสามนะครับบัณฑิตสิทธิทุมในลำดับที่ยี่สิบสาม หกสิบเจ็ดรายชื่อนี้เป็นรายชื่อที่ แนบการขอเงินงบกลาง ผมเข้าใจครับ ไปที่กรมคุ้มครองสิทธิ์เนี่ย แต่ว่าปกติแล้ว ต้องผ่านกองทุนยุติธรรมถ้าเป็นภารกิจเรื่องนี้ คุ้มครองสิทธิ์ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับยังไม่จบครับท่านประธานประเด็นที่สองฮะ ประเด็นที่สองก็คือดา ดอปิโดเนี่ย ถูกจับ ตั้งแต่ก่อนมีเหตุการณ์ชุมนุมนะ ถูกจับปีห้าหนึ่ง ไปพูดที่สนามหลวงนะ ยังไม่ได้มีการชุมนุมใดๆทั้งสิ้นไม่มีเหตุการณ์รุนแรง ทำไมไม่แยกเขาออกไปล่ะครับ แยกเขาไปเลยคนพวกนี้เนี่ยพวกเรารับไม่ได้ แล้วจะไปยื่นขอความช่วยเหลือเขาทำไมครับ เรื่องที่สาม ท่านอ้างเหตุผลความปรองดองคอป คอปเนี่ยเขามีข้อเสนอแปดข้อ ท่านทำสองข้อที่เป็นประโยชน์กับตัวท่านเอง ที่สำคัญเขาเคยห้ามท่านเรื่องอย่าแก้รัฐธรรมนูญ อย่าเอาพรบปรองดองเข้าสภาท่านเคยฟังไหมล่ะครับ เลือกเชื่อเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการไง แต่อันไหนที่ไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่ทำขอบคุณท่านประธาน